ทีมนักตบสาวทีมชาติไทยนะครับเอาชนะทีมชาติเกาหลีใต้ไปได้ 3-2 เซตในศึกวอลเลย์บอลหญิงโอลิมปิกเกม 2016 รอบคัดเลือกที่ประเทศญี่ปุ่น คุณสมยศแดงยวนผู้สื่อข่าวสำนักข่าวไทยครับได้พูดคุยกับวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์กัปตันทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยนะครับบรรยากาศจะเป็นอย่างไรติดตามจากคุณสมยศครับ
ขอบคุณครับมาที่กรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นนะครับซึ่งตอนนี้นะครับผมอยู่กับน้องกิฟนะครับวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์นะครับนักตบสาวไทยนะครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาถ้าได้ชมกันก็คงลุ้นกันอย่างสนุกครับแม้ว่าทีมสาวไทยจะตามหลังเกาหลีใต้ไป 0-2 เซตครับแต่สุดท้ายพลิกกลับมาชนะได้ 3-2 ทำให้นักตบสาวไทยนั้นมีลุ้นในผ่านเข้ารอบต่อไปด้วยนะครับแต่ว่าที่สำคัญในช่วงเย็นวันนี้ต้องลุ้นญี่ปุ่นด้วยนะครับความรู้สึกตอนนั้นที่เราตามหลังเกาหลีอยู่ 0-2 ครับเป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆแล้วกิ๊บไม่ได้รู้สึกอะไรนะคะเพราะว่ากิ๊บมองว่ามันเป็นเกมกีฬาคือกิ๊บมองว่าเอ้ยถึงจะเหลือเซตสุดท้ายหรือจะเหลือแค่15แต้มสุดท้ายเราก็ยังมีโอกาสเพราะว่าเป็นเกมมันเป็นแต้มแรลลี่คือเมื่อไหร่ที่อีกฝั่งหนึ่งเขวเนี่ยเราสามารถที่กลับมาได้ตลอดก็จะให้กำลังใจน้องๆตลอดว่าเอ้ยเราแพ้ไป2เซตเรายังไม่หมดหวังเอา5เซตเราก็เอาอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็จะกระตุ้นกันตลอดค่ะ
ทำให้ไทยมีแรงขึ้นแล้วโอกาสที่ลุ้นผ่านเข้ารอบก็มีสูงเหมือนกันแต่ว่าเราต้องเจอกับเปรูที่สำคัญในวันพรุ่งนี้ต้อง
ค่ะ ค่ะ ค่ะต้องชนะเปรูให้ได้ก็คือสำหรับเกมสุดท้ายที่เจอเปรูนะคะก็คือเป็นทีมที่ดีทีมหนึ่งเลยเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะแข็งแรงโดยเฉพาะตัวตบบอลหลักเขาเนี่ยหนักมากเท่าที่เราดูเกมการแข่งของเขามาเพราะฉะนั้นเขาจะได้เปรียบตรงที่ว่าถึงเขารับบอลแรกไม่ได้
ชนะอย่างเดียว
บอลหัวเสาเขาก็สามารถที่จะตีได้
นี่ก็คือเสียงสัมภาษณ์นะครับของกิฟนะครับวิลาวัณย์ อภิญญาพงศ์ต้องลุ้นต่อไปครับว่านักตบสาวไทยนั้นจะไปถึงฝันโอลิมปิกเกมได้หรือไม่ครับก็ส่งกำลังใจมาเชียร์เยอะๆนะครับสมยศแดงโยนสำนักข่าวไทยอสมทรายงานจากกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับ